หลังจากห่างหายกันไปนานนะคะ ช่วงนี้อากาศมันร้อนนะคะ ก็เลยไม่ได้ขับรถไปเที่ยวที่ไหนเลยนะคะ พอดีเพื่อนนัดกันไปเที่ยวที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ วันนี้เราจะไปพักที่รีสอร์ทไทรโยคมันตารีสอร์ทนะคะ ที่นั่นเขาจะมีกิจกรรมล่องแพไปลอยคอกลับนะคะ
ตอนนี้เวลา7:07 ไปกาญจนบุรีกันไปต่อ
ตอนนี้
ตากล้อง ตากล้องเรา
<laughs>
แจ๋ว
ตอนนี้อยู่บริเวณที่ไหนวะ <laughs> ชัยนาท เอาลาเต้แก้วหนึ่งค่ะ
เออเอาเจี๊ยบสั่งลาเต้เย็นหวานปกตินะคะ
ค่ะ
กินหวานได้เลย
กินได้
นะ
อยากจะกินนะ
มาลอกกระโปรงมาถุงแล้ว เราต้องเก็บภาพเดี๋ยวถ่ายภาพไว้เดี๋ยวพี่ในตอนไง
<laughs>
นี่ขายภาพแล้ว
เอาปลาพูดหน่อยดิ
อยู่เลยค่ะ ตอนนี้7:13อยู่ที่ชัยนาทไปต่อ
เราเหมือนมา
ตอนนี้เราขอตัดภาพไปที่จังหวัดกาญจนบุรีเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแวะ ขึ้นสกายวอล์กกันก่อนนะคะ สะพานที่สั้นที่สุดในประเทศไทยนะคะ เขาบอกว่ามีความยาวแค่ 2 เมตรเองนะคะ ก็ก่อนขึ้นสกายวอล์กนะคะ ก็มาเช็คอินตรงนี้ก่อนนะคะ
สะพานที่สั้นที่สุดในประเทศไทย
เดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศสกายวอล์กกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนนั้น เขาบอกว่าเป็นจุดชมวิว 180 องศานะคะ ริมแม่น้ำนะคะ ไปชมแม่น้ำสองสีนะคะ ก็คือลำน้ำแควใหญ่มาบรรจบลำน้ำแควน้อยนะคะ แล้วก็ อีกฝั่งหนึ่งก็ไหลมาเป็น แม่น้ำแม่กลองนะคะ ที่จุดต้นกำเนิดของแม่น้ำแม่กลองก็คืออยู่ที่กาญจนบุรีนะคะ แต่จริงๆแล้วแม่น้ำก็คือจริงๆเขาอยู่ที่ตะนาวศรีนะคะ ก็ไหลมาเป็นแควใหญ่ก็มาบรรจบที่แควน้อยนะคะ ไหลเป็นแม่น้ำแม่กลองนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปชมกันนะคะ ก็หลังจากเราได้ที่จอดกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะ ไปซื้อตั๋วนะคะ ขึ้นสกายวอล์กกันนะคะ ก็มีค่าเข้านะคะ 60 บาทนะคะ ก็หลังจากซื้อบัตรกันเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะ เข้าไปดูกันนะคะ <laughs> ถือกับหัวนะคะ เอาล่วงมืออีกนะคะ ก็เขาจะไม่ให้อะไรขึ้นไปเลยนะคะ ก็คือให้แค่ กล้องโทรศัพท์มือถืออย่างเดียวนะคะ แล้วก็ ใส่รองเท้าผ้านะคะ สวมไปกับในรองเท้าได้เลยนะคะ แต่เราเตรียมตัวกันเสร็จเรียบร้อยนะคะ เก็บของเก็บกระเป๋าเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะ ขึ้นกันไปนะคะ ตรงนี้ก็มีความสูงประมาณตึก4ชั้นนะคะ ความสูง 12 เมตรนะคะ ระยะเดินนะคะก็ 150 เมตรนะคะ
ตอนนี้เราอยู่ข้างบนเทียบกับตึกก็ชั้น4นะคะ
อ่ะเจี๊ยบถ่ายรูป
ก็
ด้วย
ตอนนี้เรากำลังปลอบใจเพื่อนอยู่นะคะ เพื่อนไม่กล้านะคะ <laughs>
ตอนนี้เราอยู่สกายวอล์กเกอร์นะคะ <laughs> ตอนนี้เรากำลังอยู่สกายวอล์กที่กาญจนบุรีนะคะ ก็ มากับเพื่อนนะคะ เดินกันเป็นแถวเลยนะคะ ก็บริเวณจุดนี้ก็สวยมากนะคะ วิวทิวทัศน์นะครับ ก็ โอ้ยเวียนหัวว่าอันตรายว่ะ
เอามากลับมาดิ กลับมากลับมาเจี๊ยบ
ก็มันน่ากลัวมากเลยนะคะ ก็คือพยายามอย่ามองข้างล่างนะคะ พยายามมองวิวทิวทัศน์ด้านหน้าเข้าไว้นะคะ
ตอนนี้เราจะเดินกันไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ได้ยินเสียงเพื่อนนะคะ เพื่อนกลับไปแล้วนะคะ แต่เราเดินกันไปต่อเรื่อยๆนะคะ ก็ด้านขวามือนะคะ ก็เป็นแม่น้ำแควใหญ่นะคะ ที่เขาจะไปบรรจบตรงโน้นนะคะ ที่มีจุดยื่นๆออกไปนะคะ ก็ไปบรรจบแม่น้ำแควน้อย แล้วก็แม่น้ำแม่กลองนะคะ แต่เราจะเดินกันไปเรื่อยๆนะคะ
อุ้ยไฟช็อตนะ <laughs> 15จำนวนไม่เกิน15คนไม่ถึงมั้งคะ ก็เดี๋ยวเราจะ
ตอนนี้เราก็เดินมาสุด ตรงนี้แล้วนะคะ บริเวณนี้นะคะเขาห้ามขึ้นเกินประมาณ15คนนะคะเดี๋ยวเราจะเดินไปตรงจุดที่เขายื่นนะคะ ยื่นออกไปอีกนะคะตรงนั้นนะคะไม่เกิน10คนอีกนะคะ ส่วนที่แม่น้ำที่บรรจบสองสีนะคะก็ตรงมุมนู้นนะคะเดี๋ยวจะเดินกันไปเรื่อยๆนะคะตอนนี้คนน้อยนะคะก็ไม่เกิน10คนอยู่แล้วนะคะเดี๋ยวเราเข้ากันไปเลยนะคะ ก็บริเวณด้านหน้านะคะก็คือแม่น้ำแควใหญ่นะคะ
ตรงนู้นก็ไม่เกิน10คน บริเวณนี้ก็ไม่เกิน15คนนะคะ เดี๋ยวเราไปเดินดูกันนะคะ ก็พยายามอย่ามองด้านล่างนะคะ มองไปด้านหน้านะ อยู่ทางสะพานยื่นๆออกมานะคะ ก็ จะสั่นๆหน่อยนะคะ
ก็ในแผนที่นะคะจุดที่เราอยู่ตรงนี้สกายวอล์กนะคะอันนี้คือเป็นแม่น้ำแควใหญ่นะคะ ส่วนด้านนี้นะคะเป็นแม่น้ำแควน้อยนะคะแล้วก็ตัวสีน้ำเงินนี่ค่ะเป็นแม่น้ำแม่กลองนะคะก็คือในแผนผังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็บริเวณนี้ก็จะเป็นแม่น้ำแควใหญ่นะคะที่ไปบรรจบกันตรงแม่น้ำแควน้อยนะคะ นี่ค่ะเราเดิน กันมาถึงนี่นะคะ เมื่อกี้เราเดินมาจากตรงโน้นนะคะแล้วก็เดินมาเรื่อยๆแล้วก็มาวนตรงนี้นะคะ แล้วก็มาอยู่ที่ปลายยื่นๆออกมาตรงนี้นะคะ ตอนนี้เราก็ออกมาจากสกายวอล์กแล้วนะคะเราจะเดินทางกันต่อนะคะ ตอนนี้เราจะมาแวะที่น้ำตกไทรโยคน้อยนะคะ
ตอนนี้เราอยู่น้ำตกไทรโยกนะคะ เรากำลัง
รถไฟมันไงเพิ่ง รถไฟมันนี่ไง
ใช่มัน เห็นเขารีวิวอยู่ว่านั่งรถไฟมาได้แล้วก็มาเที่ยวน้ำตก
ใช่ไหมจะมีเป็นชั้นๆอ่ะ
ใช่ค่ะแต่ว่ามันต้องเดินขึ้นเป็นชั้นๆไกลกว่า
เออ
ตอนนี้เราอยู่น้ำตกไทรโยค
ใช่เรามาเราต้องไปให้ถึง
นะคะ
สังขะ
ตอนนี้นะน้ำตก
มีแค่นี้เหรอ น่าลงตรงนี้ได้ไหมอ่ะ
โอ
ก็ดีแล้วได้แป๊บเดียว
้
เออใช่ใช่ เขาล็อกประตูไว้นะ ประวันรัตน์นะครับ เรียบร้อยครับ
ตอนนี้เราก็มาถึงที่พัก กันแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเก็บสัมภาระไปที่ห้องพักกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปพักผ่อนกันก่อนนะคะ เดี๋ยวตอนเวลาช่วง4โมงนะคะ แพเขาจะมีล่องอยู่2ช่วงนะคะ คือ4โมงกับ5โมงนะคะ เดี๋ยวเรารอ4โมงไปล่องแพกันนะคะ
ใช่ครับเหมือนเมาเหมือนกันฮะ
ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ไทรโยคมันตารีสอร์ทกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศนี่คือแม่น้ำแควน้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปลอยคอล่องแพตรงนี้นะคะ ขึ้นเรือตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมา ลอยคอกลับมาขึ้นทางโซนนู้นนะคะ เดี๋ยวเราไปที่พักกันก่อนนะคะ เราขอไปเก็บแล้วก็พักผ่อนกันต่อนะคะ
โอ้ยของเขาได้เตียงเดี่ยวดี
เพราะเขารู้ว่าเองชอบไง
จริงเหรอ อาจารย์ลำพาพี่รวยเลยเตียงแยกดีกว่าเนาะ
<laughs> ตอนนี้เราอยู่รีสอร์ท
ดีมากเลย
ไซโยกมันตารีสอร์ท
เออ
<laughs>
นี่ไงเดี๋ยวเปลี่ยนชุดถ่ายรูปไปอีก
โอ้ มีบรรยากาศ
บรรยากาศ
ด้านหน้านะคะ ที่พัก อันนี้เป็นแม่น้ำเหรอคะ
ใช่ครับแม่น้ำแควน้อยอันนี้ห้องไหน
อันนี้ป่ะคะอันนี้ห้องไหนคะ ระวังลองคงไปก็ได้ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ด้านหน้าก็คือแม่น้ำแควน้อยนะคะ เราจะไปล่องแพนะครับ
ตอนนี้เราก็ได้เวลาเรียบร้อยแล้วนะคะ4โมงเย็นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปล่องแพกันนะคะ แล้วก็ลอยคอกลับมานะคะ นี่คือช่วงแรกนะคะ4โมงเย็นนะคะ อีกช่วงหนึ่งก็5โมงเย็นนะคะ ใครอยากจะเบิ้ลก็ไปต่ออีก5โมงเย็นนะคะ
ล่องแพ
ก่อนเล่นน้ำเพื่อความปลอดภัยนะคะ เขาให้เราใส่เสื้อชูชีพทุกคนนะคะ ถ้าใครไม่ใส่เขาจะไม่ให้ลงเล่นนะคะ แล้วก็เชื่อคำแนะนำของเขาด้วยนะคะ
ดูหน่อยค่ะ
ขออนุญาตเช็คห้องคุณลูกค้านะคะ คุณลูกค้า B105 B202 ถึง B204 ค่ะสี่ท่านมาครบแล้วใช่ไหมคะ คุณลูกค้า B305
ประมาณกี่กิโลคะ ถึงกิโลไหม กิโลกว่า
สวัสดีค่ะ ยินดีคุณลูกค้า ต้อนรับคุณลูกค้าทุกท่านเข้าสู่กิจกรรมล่องแพลอยคอของไทรโยคมันตานะคะ แพตอนนี้กำลังแล่นผ่านแพโซน A นะคะ ทางด้านขวามือของคุณลูกค้านะคะ แพโซน A สามารถลงเล่นน้ำได้นะคะ ในแนวกั้นเชือกนะคะสวมใส่ชูชีพให้เรียบร้อยนะคะ ก่อนเล่นน้ำทุกครั้งเพื่อความปลอดภัยของคุณลูกค้าเองนะคะ ส่วนด้านหลังของคุณลูกค้าจะเป็นแพโซน B นะคะ แพโซน B เราไม่อนุญาตให้คุณลูกค้าลงเล่นน้ำนะคะ แพโซนนั้นเป็นช่วง
ไปหรอกมีแต่คนแก่
ตอนนี้ เรือกำลังลากแพไปนะครับ บรรยากาศนะคะ
กระโดดลงตรงที่ขากลับนะคะ ถ้าเกิดอุบัติเหตุทางรีสอร์ทเราจะไม่รับผิดชอบนะคะ 9 ชั่วโมง 7 โมงเช้าถึง 9 โมงครึ่งนะคะทานที่ร้านบุฟเฟ่ต์ด้านบนเช่นกันค่ะ
สู้ๆ พร้อมไหมคะพร้อมไหมคะ
ตอนที่นั่งแพไปนะคะ ก็มองน้ำไปนะคะ ก็รู้สึกกลัวนิดๆนะคะ แต่ก็ มาแล้วนะคะ ก็ต้องขอลองสักครั้งหนึ่งนะคะ
ลงเลย ใช่ค่ะ ไม่เป็นไรครับ น้ำมันแรงนิด
ไม่จมแล้วมันลอยบอกให้รักไว้
อ๋อ โอ้ ตอนแรกดูน่ากลัวมากเลยค่ะ
จะไหลมัน
ไม่เป็นไรลูกมันลอยไปเรามีชูชีพไม่ต้องกลัวลูก
ไม่ใช่แล้วมันจะมีคนโยนเชือกไหม
ก็หลังจากลงน้ำมาแล้วนะคะ ก็เบรกไม่อยู่นะฮะน้ำมันไหลไปเรื่อยๆนะฮะเพื่อนอยู่หลังผาอยู่นู่นเลยนะฮะ
ทุกคนครับมาไวๆหน่อย
ลอยขึ้นมาดิ
ตอนนี้เราอยู่กลางแม่น้ำแควนะคะแม่น้ำอะไรวะเนี่ย แม่น้ำ
แม่น้ำแควไหม แม่น้ำอะไรอ่ะ
แม่น้ำแควนะคะ
แควน้อย
แควน้อยนะคะ ตอนนี้เราอยู่กลางแม่น้ำแควนะคะ เพื่อนๆก็อยู่ด้านหลังหมดเลยนะคะ
ขอบคุณครับ
ขึ้นมาลูกผิดตัวผิดไปผิดไป ได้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  เราต้องค่อยๆขึ้นไปได้ได้ได้ เดี๋ยวก่อนพี่เพิ่งขึ้นนะ ค่อยๆเดินเลยค่ะ ได้ได้ได้พี่ ตักขึ้นไปกัน
มันทำให้เดินขึ้นไม่ได้ รวยขึ้นมาดิ ขึ้นมา
ไอ้ปลาเอาไหมอ่ะปลาเอา
ปลาดึงไม่รวยขึ้นมา ดึงพี่คนนั้นขึ้นมาด้วย
เป็นไงบ้างฮะ เป็นไงลูกดี
สำลักน้ำไปหนึ่งที
นี่คือสภาพแต่ละคนนะฮะหลังจากขึ้นน้ำมาแล้วนะฮะ รู้สึกเหนื่อยมากนะฮะขนาดลอยน้ำมานะฮะ
เชื่อได้ไหมใส่แล้วแต่แขนมันใหญ่ไง
แต่สวยตลอดเลยว่ะ
น่ารักเห็นปะ
ตอนนี้เรากำลังจะไปทานข้าวกันนะคะ ก็เสร็จแล้วเราก็จะ มาพักผ่อนนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้เช้าค่อยเจอกันนะคะ ก็เห็นเพื่อนมานั่งคุย ด้านหน้าแต่เช้านะคะ ก็ปาร์ตี้ชุดนอนนะคะ <laughs> เดี๋ยวเดินไปทักซะหน่อยนะคะ ก็เดี๋ยวปล่อยเขาคุยกันไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามานั่งเก็บบรรยากาศตอนเช้ากันดีกว่านะคะ ตอนนี้ก็บรรยากาศยามเช้านะคะ มานั่งฟังเสียง น้ำไหลนะคะ แม่น้ำแควนะคะ ก็เพื่อนๆเขาก็มานั่งคุยกันนะ บรรยากาศยามเช้านะคะ อากาศดีนะคะ ก็เมื่อวานนี้เราก็เล่นน้ำนะคะ ขึ้นแพไปเมื่อวานนี้ ก็ลอยน้ำมานะคะ ก็มาขึ้นตรง เชือกตรงนี้นะคะ ก็บริเวณตรงนี้ เขาก็จะ ดูแลกาดเขาจะดูแลไม่ให้มานะคะ เพราะมันเป็นน้ำเชี่ยว เป็นน้ำทางโค้งเนี่ยค่ะ มันจะเชี่ยว มันอันตรายนะคะ เนี่ย เล่นน้ำลอยคอมากันนะคะ เมื่อวานนี้ <laughs> ก็สนุกดีนะคะ
เนี่ย เจี๊ยบเรารวมภาพ6 คนแล้วก็ดีทริปเนี้ย
ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็กำลังจะกลับกันแล้วนะคะ
บ๊ายบายเจี๊ยบอยู่นี่ใช่ไหม
ค่ะ <laughs> รวมไหม
ไปถ่ายคนขับด้วยสิ
<laughs>
ไปคนขับค่ะ
รวมก็ได้ค่ะ อ้าวป๋าอยู่ได้ไหมคะ <laughs> อ๋อโทรศัพท์อยู่โทรศัพท์อยู่ค่ะ <laughs>
กำลังมุ่งหน้าไปสะพานมอญสังขะไปต่อ
ตอนนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะคะ เราไปเจอกันที่ สะพานมอญนะคะ สังขบุรีนะคะ ค่อยเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ